กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft ของเราใน อี พี ที่ห้าแล้วนะฮะผม Minecraft Bedrock ของเรานะผมก็ตอนนี้เราเกิดปัญหาขาดแคลนทรัพยากรอาหารอย่าง อย่างร้ายแรงนะครับผมก็เราก็จะทำการไป หาอาหารกันอืมหาอาหารกันเออผมไม่ได้ถ่ายพิกัดไว้ด้วยดิเออ พิกัดบ้านใหม่เราขอเดินตรงไปก่อนแล้วกันนะครับผมเราก็ต้องทำการกินเนื้อเน่าไปก่อน กินเนื้อเน่าไปทางชีวิตตอนแรกกะวันนี้ก็จะมาแบบลงเหมืองเออลงเหมืองแต่ว่าถ้าลงเหมืองวันนี้กูตายแน่ไม่ใช่ตายเพราะซอมบี้หรืออะไรนะตายเพราะหิว เราไม่มีอาหารเลยฮะอู้ อู้ไบโอมซากุระ อุ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย เอาแล้วย้ายบ้านมา อู้ อู้ไบโอมซากุระ เจ๋ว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  มาปุ๊บเจออะไรน่าตื่นเต้นตลอดเลยกูเนี่ย ไป มีแร่อยู่แถวนั้นปะวะ เราลองเดินไปครับเผื่อสุ่มเจอพวกแร่อะไรนะอันนี้ขอเดินสำรวจก่อนนะ นี่ไงพวกฐานนี่มันมีถ้ำอยู่ มีทุงมีถ้ำอยู่ครับ ขอขุดพวกถ่านก่อนเลยแล้วกันนะ เออ ขุดไปก่อนเลย อืม ตอนนี้ต้องหาอาหารก่อนอย่างแรกเลยอะ แต่ทำไมพวกสัตว์ไม่เกิดเลยวะเออที่อยู่ตรงนู้นนะเกิดกันจัง โอ้ที่ต้องการนะไม่เคยเจอ สงสัยต้องทำฟาร์มอ่าไก่จริงๆแหละ มันต้องตุนอาหารไปแล้วเนี่ยเออ แย่ว่ะ ขออนุญาตขุดถ่านก่อนเลยแล้วกันนะผม อืมตรงนี้เป็น ทะเลซะด้วยสุแกลาย เดี๋ยวลองมาทำบ้านพักตากอากาศตรงนี้แหละอืม เราจะอาณาขายเฮ้ยขยายอาณาเขตให้มันใหญ่ไปเลยเออให้มันไม่ได้หยุดแค่ภูเขานั้นอะ ให้มันกระจายไปทั่วโลกเลยไหมเออคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะทุกคน มันจะลำบากเกินไปไหมเออขี้เกียจเหรอขี้เกียจแล้วนะ ขี้เกียจขี้เกียจจริงๆไม่ได้ขี้เกียจเล่นๆด้วย มันจะลำบากเราเกินไปไหม ผมว่าลำบากเกิน เอาแค่เอออย่างน้อยก็มาทำวางคงวางของทำอย่างนู้นอย่างนี้ดีกว่าเออขยายมามันมันมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว โอเคหมดแล้วมั้ง สองก้อนโอเค พวกสัตว์ไม่เกิดเลย แล้วทับมาไหมเนี่ยมาอยู่ ลองเข้าไหม ลองเข้าไปหน่อยไหม โอ้ไม่ใช่ถ้ำเล็กแล้วครับผม ถ้ำใหญ่ โอเค แล้วเตรียมตัวดีกว่า เตรียมตัวแล้วค่อยมา อืม เพราะตอนนี้อาหารคือแบบรอแร่มาก รอแร่แบบจัดๆ ไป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  น่าเดินไปสำรวจมากเลย แต่กลัวหลง เอาเป็น อี พี นั่งหน้ามา อี พี ด้านหน้า กิน กูจะเป็นคนยังไงวะ กินเนื้อเน่าประทังชีวิตเนี่ย <laughs> คือ มันไม่มีอาหารจริงๆว่ะ เออ อาหารที่ฆ่าตอนแรกกูก็ล่อทั้งหมดแล้วด้วย คือหรือกูต้องเปลี่ยนมาเดินละ ต้องเปลี่ยนมาเดินจริงๆแล้วมั้ง กระโดดวิ่งเนี่ยไม่ ไม่ไหววะ แม่งกิน หลอดอาหารเกินไป ตอนนี้เนี่ยพวกนี้ก็ยังไม่โต หรือว่าเรามีผงกระดูกไหม โอ้กระดูกมีอยู่อันเดียว อันเดียว เร่งอะไรได้ เออ มันจะเร่งอะไรได้ฮะ เร่งหน่อยแล้วกัน อย่างน้อยขอมีอาหารกินสักนิดนึง อืม เหลือห้าอัน อีกหนึ่ง โอ้โห อีกนิดเดียวจะโตก็ไม่โตให้กู อืม จัดไป จัดไป ให้นมปังก้อนเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงผึ้งเหรอ อืมอืมอืมอยู่เนี่ย เดี๋ยวกูตัดทิ้งซะ เดี๋ยวเปลี่ยนใจตัดทิ้งซะ หรือว่าผมต้องย้อนกลับไปดูทางเก่าวะ เผื่อแม่งมีสัตว์มานะเว้ย สัตว์โผล่มา อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี แบบ เรียบง่ายเรียบง่ายฮะ เดินหาสัตว์ฆ่าประทังชีวิตกันดีกว่า หรือว่าทำรอเลยวะ ทำกรงรอเลย เออ ทำกรงรอเลย ไม้เราเหลือเยอะไหมอู้เยอะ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  ไม้เรามีเยอะแล้ว ไม้เรามีเยอะ เราไม่ต้องกลัว ปุ๊บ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  โอ้โห กลัวมาหมด เหี้ยเอ้ย มือลั่นเผลอกดชิป นี่บ้า โอเค สิบสองอัน ขาด ขาด อ่า ทอส เอ้ย ไม่ใช่ ทอส สติ๊ก สติ๊ก ปุ๊บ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  ต้องกดแบบเนี้ย โอเค หกสิบสี่อันก่อนครับ แล้วก็ประตูไม่เอาดีกว่า ขอเป็นรั้วมาสักเท่านี้ก่อน เดินเท่านี้ก่อน เรามีขนแกะเหลือใช่ไหม ขนแกะ เราก็ทำเป็นพรมอะ เราใส่ใช้พรมอยู่แล้ว นี่เลย เราก็จะมาวางตรงนี้เลย เล้าไก่เรา เหมือนเดิมมาทุก อี พี เราต้องทำอย่างนี้ตลอด ไม่มีขวานด้วยไง เออ แล้วก็โอ้ยหมดพอดีด้วย กูทำใหญ่เหรอ ใหญ่ไปเหรอ เอาขวานไม้มา ใช้มา <laughs> ใช้หมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ ไป ขี้เกียจครับอะ ขุดได้เหมือนกันแหละ เออ เออ ขุดได้เหมือนกัน เรียบร้อยครับผม แล้วก็ปักท็อตด้านในกับขุดสักช่องหนึ่งก่อน เราก็ต้องไปหาดิชิตไก่กันฮะ ให้ขนมปังมา ครับได้เท่าไหร่วะ ได้สองก้อนนะ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เฮ้ย ชีวิตกูนี่ดีจริงๆเลยวะ เก็บไป ไปหาไก่กันนะ ระหว่างเดินก็ทุบไป ทุบไปก่อน ทุบไปก่อน เผื่อแบบ drop มอนลงมาเล็กมั่ง นี่เราตรงมาอย่างเดียวเลยนะผม จะไม่ drop จริงดิ รองเท้าเรายังอยู่ไหมโอเคยังอยู่ต้องตรวจดูนะ เดินผ่านพวกมานี่อันตราย อันตรายว่ากูจะตกไปตอนไหนเนี่ย มันทะลุได้เนี่ย อืม ทะลุทีเราก็หมดสิทธิ์แล้ว หมดสิทธิ์แล้ว เตรียมตัวตายได้ เสียของเสียทุกอย่าง ต้องมีรองเท้าดีๆสักคู่นึง เออ ไก่อยู่ไหนวะ กูจำได้ว่ากูไม่เคยฆ่านะไก่อะ กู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 ไม่มีจริงๆเมล็ดอะ drop หน่อยเด้อ เออ ยี่มึงก็จะใจร้ายเกิน ถ้ามึงไม่ drop ให้กูเนี่ย อุ้ยเรามาไกลขนาดนี้นะ ไกลเกินไปนะ อุ้ย ไม่ใช่ไก่แค่ดอกไม้ นี่ถ้ำที่เรากำลังจะลงใช่ไหม โอเค อาหารหมด <laughs> อาหารหมดแล้ว อืม บ้านเก่าครับ ไม่มีสัตว์ drop เฮ้ย ไม่มีสัตว์เกิดหน่อยหรอ กูต้องฆ่ากระต่ายจริงๆนะเนี่ย เนื้อกระต่ายน่าจะหอมหวานอยู่แหละ กูว่าจะไม่ฆ่าแล้วนะกระต่ายเนี่ย มา น้องต่ายครับ มันไม่ใช่ความผิดพวกนายนะ แต่ว่าผิดที่ไก่ว่ะ เป็นผิดที่ไก่อะ ไก่ไม่ยอมเกิด ถ้าไก่เกิดนะพวกนายอะมันก็ไม่เป็นไรหรอก มันเสือกเร็วไงนี่ไง ไม่ drop เนื้อ มันไม่ drop เนื้อ กูปิดคลิปดีไหมเนี่ย กูรันทดว่ะตัวเองเนี่ย เฮ้ยเหล็กครับ ขอขุดไปหน่อยแล้วกัน คลิปนี้ทำไรอ่ะ อาหารก็ไม่มีลงไม่ได้ สัตว์ก็ไม่เกิดสักทีเลยเนี่ย ลงเหมืองไม่ได้ ลงเหมืองไปก็ตายเพราะหิวอยู่ดีฮะ คือทรัพยากรทรัพยากรลงเหมืองผมว่าพร้อมอ่ะ เหลือแค่อาหารอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย เฮ้ย เครียด ไม่เคยเล่น Minecraft แล้วเครียดขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย Yo my friend กระต่ายก็ไม่ drop เนื้อให้กูเลย กูทานไป เครียดว่ะ โอ้ย เอาไงอะ จบ part เลยไหม สิบนาทีพอ part เนี้ย มันจะเล่นไงวะ แม่งสัตว์ก็ล่อไม่เกิดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมทุกคน อุ้ย ผมได้ยินแต่ขอขุด ขุดเหล็กก่อน มีเสียงไก่ อุ้ยสองตัว ขอสองตัวนะ วันนี้เอาไก่ให้ได้ก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน โอเคไหม ได้ยินเสียงไก่ อยู่ไหน ไก่ นี่ไง โอ้โห ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เดี๋ยวกูปาไข่มึงเรื่อยๆไม่เป็นไร แม่มดมาได้ไง อืม เจ็บ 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 มาเจ้าไก่มา น้องไก่ น้องไก่ มาเร็ว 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 เฮ้ย ผมมีเชือกอยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย ทำไมกูไม่เอามาวะ เออ มาก่อน มาก่อนแล้วกัน ขี้เกียจรอ น้ำยา น้ำยาฟื้นฟูอะ มาเร็ว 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 มาก่อน มาก่อน แล้วกูติดอะไรนานจังเนี่ย อุ้ย กดผิด แล้วมันดูอันนั้นยังไงวะ เอาไก่หาย มาเร็ว กินก่อนแล้วก็น้ำยาฟื้นฟูเลือด เออใช้คุ้มใช้คุ้ม มาเร็วมาเร็วน้องไก่ มาเร็วตัวเดียวก็เอาตอนเนี้ย มาเร็วมาเร็วน่าจะไปเอาเชือกมาว่ะ เสียดายเสียดายอะไรครับ ลากไปก่อนลากไปก่อน ใช้วิธีคลาสสิกที่สุด ไก่ตั้งเยอะกูน่าจะทำตั้งแต่ part แรกๆอ่ะเอาจริงผมน่าจะทำตั้งแต่ part แรกๆไม่งั้นผมสบายไปแล้ว มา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  จะถึงบ้านเราแล้วถึงบ้านเราแล้ว นี่เดี๋ยวต้อนรับบ้านใหม่นายเลยนะ เดี๋ยวกูต้องต้องต้องไปหาอีกตัว <laughs> ต้องไปหาอีกตัวโอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มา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  มามามามีให้กินเยอะแยะเลยเนี่ยมีให้กินเยอะแยะเลยอยากกินใช่ไหมล่ะมีให้กินเยอะแยะเลย ไหนวะเชือกกูอยู่ไหนวะ นี่ เชือกกูมาบังคับเลยนี่คือการบังคับนะไอ้หนูเข้ามาทำเฮียแล้วกูลืมเอานั้นมาไง เฮ้ย ลืมนู่นลืมนี่กูเบื่อตัวเองจริงเว้ย โอ้โหออกอีก ไก่ขอร้อง ขอร้อง ขอร้องนะ ทำตัวดีๆ ทำตัวดีๆ ถ้ามึงยังไม่อยากเป็น เค เอฟ ซี อ่ะ <laughs> มึงทำตัวดีๆ โอเค ก็ติด ตรงนี้ ตรงนี้เออ ทำตัวดีๆแล้วออกไข่มาซะ โอเค นี่คือบ้านใหม่นายเอากินไปกูให้ แม่งเอ้ยมีไก่ตัวเดียวอีก เสียดายชิบหาย <laughs> เสียดายอ่ะ มีไก่ตัวเดียวอ่ะ โอ้แย่เลย ถ้าผมลองไปอยู่แถวนั้นอีกสักตัวหนึ่งมันจะมีไหม ตัวนึงสักตัวนึง น่าจะมีนะหลงหลงไว้อยู่ก็ได้ ไม่ drop เลย ไม่ อุ้ย ขอบคุณสวรรค์ เนี่ยก็ตายนั่นก็ตาย ขอบคุณครับโอ้ สามตัว drop ที่เหรอ อืมได้มาอีกตัว ได้มาอีกตัวได้มาอีกตัว อุ๊ยกดย่ออีกสัตว์เลยกดผิดนี่ได้มาอีกตัวเอามามา มามา วัว น้องวัวเหรอ น้องวัวครับ ทำไมครับเกิดกันแล้วเหรอเกิด เกิดกันแล้วเหรอ อืมเกิดกันแล้วเหรอ เรียบเด้ เรียบร้อยกูเด้ มาเลย อุ้ยไก่อีกตัวบอกทีกูเชือกมาเยี่ยมมองเชือกมาเอ้ยโดดขึ้นไม่ได้ อุ้ยไก่อีกสองตัว มาครับน้องไก่ ไปกับพี่ โอ้โหซอมบี้ไอ้เหี้ย โอ้ซอมบี้จิ๋ว โอ้ อืม มาดิมาดิ เฮ้ยทำไมไก่หลุดอ่ะ ไก่หลุดตัว โอ้โหพ่อมึงเนอะ มึงมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย ก่อพังเดี๋ยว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 โอ้ skeleton อย่านะ ไก่เอาตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวก็ได้ไม่โลภมากก็ได้ เฮียเสียดายเชือกโอ้ซอมบี้ตาม โอ้ creeper โอ้ยกูเล่น normal กูไม่ได้เล่น hardcore มันตามไม่เลิกเว้ย เฮ้ยเลือดเหลือเท่านี้แล้วพี่โอ้ creeper ตามอีกโอ้ โห โอ้เชือกหลุดอีกโอ้ มีอะไรดีมั้งเนี่ย มันเอาดาบกูไปด้วย แม่งเอาดาบกูไปด้วยโอ้โห เดี๋ยวดิอย่าเล่นอย่างงี้ดิ อย่าเล่นอย่างงี้ดิ โอ้แม่ง ไก่อีกตัวกูโอ้ย เผาเนื้อก่อนเลย เคี้ยแม่งมาดิ สัตว์นอนเลยกูอะมันจะรีไหม อย่ารีเหอะ เชือกอะเสียดายเชือก เอาจริงๆผมเสียดายเชือก ไม่ใช่อะไรเลย เสียดายเชือกมาก อืมอืม ไปรีบไป อยู่ไหนวะ มันอยู่ประมาณตรงไหนวะ มันหลุดไปตรงไหน ประมาณแถวนี้แหละ ผมว่านะ นี่ไงไก่หนึ่งตัว ผมหาเชือกว่ะ มันมีตรงหลุดตรงนี้หนึ่งนะ เอาจริง เอาดีอะ เชือกหายไปเลยฮะ อู้ ไก่หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้อีก เชือกอยู่ไหนวะ เออ เอาหายไปเลยเชือก อะไรวะ แปลกจัง เชือกหายไปเลยครับ อุ้ยเสียดายเสียดายเชือก อู้ ซอมบี้แม่งเก็บไปแล้วแน่ๆเลยว่ะ เมื่อกี้กี่ตัวไม่รู้แม่งไปเจอมาสามสี่ตัว โอ้โหแม่งเกิดทุเรศมาก สามสี่ตัวซอมบี้จิ๋วอีก โอ้ เครียดชิบหายเลยกูเนี่ย มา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  เครียด มามาน้องไก่ ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวพาไปอยู่บ้านใหม่ นี่ไง หนึ่งอันครับ โอเค รอไว้ก่อนหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวนี้ใช้เมล็ดข้าวก็ได้ ขึ้นมา มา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  เกือบแล้วเกือบเสียดายเชือกแล้วกู หนึ่งอันก็ยังดีครับผมเก็บมาหนึ่งอันก็ยังดีนะเชือก ดีกว่าเสียสองอันเสียไปอันเดียวพอ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วใกล้ถึงบ้านแล้ว เฮ้ยเนื้อหนังกระต่าย เก็บมาก่อน มันเอาไปทำหนังได้ เริ่มรำคาญผึ้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัดจริงอ่ะ เดี๋ยวกูจะตัดจริงๆแล้ว อืมสะอึกไปดิ มา มาไอ้หนูมาไอ้หนูมา มาเร็วมาเร็ว อย่าขืนอย่าขืน อย่าขืนไปเลย เสร็จกูฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จกู เรียบร้อยครับ ออกไม่ได้ออกไม่ได้แล้ว พวกนายอยู่เนี่ยบ้านใหม่ บ้านใหม่พวกนาย อืมผสมพันธุ์กันซะ โอ้ย เรียบร้อยครับ มีอาหารกินอีกแล้ว มีอาหารกินอีกแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะ ไอ้เหี้ยวันนี้คลิปนี้มันลำบากลำบนมากทุลักทุเลมากเลย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรากันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผมถ่ายรูปคู่ก่อน แชะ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 